ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ขอมงคลทั้งปวงจงบังเกิดมี ขอเทวดาทั้งปวง จงรักษา ด้วยพุทธานุภาพ ด้วยธรรมานุภาพ ด้วยสังฆานุภาพทั้งปวง ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่าน ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ